กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อวัวตัวหนึ่งและลูกวัวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่ง พ่อวัวเป็นวัวที่ทำงานหนัก คอยลากเกวียนและไถนา ให้เจ้าของฟาร์ม ส่วนลูกวัวนั้นยังเด็กและขี้เล่น ชอบวิ่งเล่นไปมาบนทุ่งหญ้า วันหนึ่ง พ่อวัวกำลังลากเกวียน ผ่านทุ่งหญ้า เมื่อเห็นลูกวัวกำลังวิ่งเล่นอยู่ ก็เรียกลูกวัวมาหา แล้วก็พูดว่าเจ้าจงรู้จัก ทำงานรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นบ้างไม่ควรเอาแต่เล่นสนุกไปวันๆ พ่อวัวกล่าว ลูกวัวได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า พ่อครับ ทำงานมันเหนื่อยแย่ ข้าไม่อยากทำงานหรอกข้าอยากเล่นสนุกไปวันๆ พ่อวัวได้ยินดังนั้นก็ถอนหายใจออกมา แล้วก็พูดบอกลูกวัวว่าเจ้าเป็นเด็กเจ้าต้องเรียนรู้ เมื่อพ่อบอกอะไรก็ต้องเชื่อฟังตามพ่อ ลูกเอ๋ยการทำงานก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ หรอกนะ มันทำให้เรามีคุณค่าและทำให้เราเติบโตขึ้น ที่สำคัญการทำงาน ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ และพึ่งพาตนเองได้ พ่อวัว บอกกับลูกวัวลูกวัวฟังพ่อวัวพูดแล้วก็เริ่มคิดตาม มันก็เริ่มเข้าใจว่าพ่อวัวพูดถูกการทำงานก็ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหรอกนะมันทำให้เรา มีคุณค่าและทำให้เราเติบโตขึ้นตั้งแต่นั้นมา ลูกวัวก็เริ่มรู้จักทำงานรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง บางครั้งก็ช่วยพ่อวัวลากเกวียนบ้างหรือช่วยไถนาบ้างลูกวัว ทำงานด้วยความขยันขันแข็งและลูกวัวก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเอง เป็นอย่างมากวันหนึ่งเจ้าของฟาร์มพาลูกวัวและพ่อวัวไปทำงานในป่าลูกวัวได้เรียนรู้ ว่าการทำงานในป่านั้นยากลำบากกว่า การทำงาน ในทุ่งหญ้า แต่ลูกวัวก็ตั้งใจ ทำงานอย่างเต็มที่และไม่ย่อท้อ ในที่สุดลูกวัวก็เติบโตขึ้นเป็นวัวหนุ่ม ที่แข็งแรงและขยันขันแข็งลูกวัวสามารถทำงานหนัก ได้อย่างพ่อวัวและลูกวัวก็มีความสุขกับการทำงาน คติสอนใจ จากนิทานเรื่องนี้ก็คือการทำงานนั้นไม่ใช่เรื่อง ที่น่าเบื่อหรอกนะ มันทำให้เรามีคุณค่าและทำให้เราเติบโตขึ้นที่สำคัญการทำงานทำให้เราเป็นผู้ใหญ่และพึ่งพาตนเองได้ เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์ ให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณ ที่รับชม